สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนครูกันนะคะ วันนี้ครูกันมีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆได้ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกัน แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วย ต้นไม้ที่รัก เรื่องส่วนประกอบต่างๆของต้นไม้ แต่ก่อนที่ครูกันจะพาเด็กๆไปรู้จักกับส่วนประกอบต่างๆของต้นไม้ ครูกันมีหนึ่งเพลงที่จะมาให้เด็กๆได้ช่วยกันร้องช่วยกันเต้น เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปร้องเพลงด้วยกันเลยค่ะ
เริ่มจากเด็กๆอ่านตามครูกันทีละหนึ่งวรรคนะคะ พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นชอนไชใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป เดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกับดนตรีไปด้วยกันนะคะเด็กๆ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นชอนไชใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นช้อนชัยใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเพลงส่วนประกอบของพืชที่เด็กๆได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่สนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันว่าส่วนประกอบของพืชนั้นมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะเรามารู้จักส่วนประกอบแรกของพืชกันเลยค่ะ เด็กๆลองทายได้ไหมคะว่าในภาพนี้คือส่วนประกอบใดของพืช เก่งมากค่ะ ในภาพนี้คือรากของพืชค่ะ เด็กๆสะกดตามครูกันนะคะ รออากอราก รออากอราก รากนะคะทำหน้าที่ช่วยดูดซับอาหารให้กับพืชและส่งไปยังลำต้นต่อไปค่ะ มาถึงส่วนประกอบที่2ของต้นไม้กันค่ะ ส่วนนี้เด็กๆลองทายได้ไหมคะว่าคือส่วนใด ใช่แล้วค่ะ ส่วนนี้นะคะเรียกว่าลำต้นค่ะ พูดตามครูกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ลำต้น ลำต้นนะคะมีหน้าที่ช่วยลำเลียงอาหารเพื่อส่งไปยังส่วนประกอบต่างๆของต้นไม้ค่ะ มาถึงส่วนประกอบที่ 3 ของต้นไม้กันค่ะเด็กๆ ส่วนนี้เด็กๆลองทายได้ไหมคะ ว่ามันคือส่วนใด ถูกต้องค่ะ ส่วนนี้เรียกว่ากิ่งไม้ค่ะ กิ่งไม้ทำหน้าที่ชูก้านใบของพืชเพื่อให้ได้รับอากาศและแสงแดดให้ได้มากที่สุด เพื่อทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้อย่างสวยงามค่ะ มาถึงส่วนประกอบลำดับต่อไปของต้นไม้กันค่ะ ส่วนนี้ครูกันคิดว่าเด็กๆต้องรู้แน่ๆเลยว่ามันคืออะไร ลักษณะเขียวๆอยู่บนต้นไม้แบบนี้ ลองทายดูสิคะว่ามันคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ส่วนนี้เรียกว่าส่วนของใบไม้นั่นเองค่ะ ใบไม้ทำหน้าที่คอยดูดซับอาหารและคายน้ำออกจากใบไม้ นอกจากนี้นะคะ ใบไม้ยังทำหน้าที่สะสมอาหารและยังช่วยยึดและค้ำจุนลำต้นให้แข็งแรงต่อไปด้วยค่ะ มาถึงส่วนประกอบต่อไปของต้นไม้กันค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนประกอบที่ครูการชื่นชอบมากๆเลยค่ะ มีเด็กๆคนไหนชื่นชอบส่วนประกอบนี้เหมือนครูกันบ้างนะ ยกมือให้ครูกันดูหน่อยค่ะ ว่าแต่ส่วนนี้คือส่วนอะไรคะ มีใครรู้บ้าง ใช่แล้วค่ะ ส่วนนี้เรียกว่าส่วนของดอกนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ส่วนสุดท้ายที่ครูกันนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้ นั่นก็คือส่วนของผลนั่นเองค่ะ เด็กๆลองดูสิคะว่าผลไม้วันนี้ที่ครูกันนำมาให้เด็กๆได้รู้คือผลของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือผลของลูกแอปเปิลนั่นเองค่ะ ลักษณะแดงๆแบบนี้ทายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาสรุปกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าวันนี้เด็กๆได้รู้จักกับส่วนประกอบของต้นไม้อะไรกันไปบ้าง 1. ราก 2. ลำต้น 3. กิ่ง 4. ใบ 5. ดอก และ 6. ผลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ได้รู้จักส่วนประกอบของต้นไม้กันไปทั้ง 6 อย่างใช่ไหมคะ หลังจากดูคลิปของครูการเสร็จแล้ว เด็กๆลองไปสังเกตต้นไม้ที่บ้านหรือต้นไม้ในโรงเรียนดูสิคะ ว่าต้นไม้เหล่านั้นมีส่วนประกอบต่างๆเหมือนกับที่ครูกันบอกไปหรือเปล่า ไว้กลับมาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ